สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะมารีวิวซื้อของใช้ของกินโลตัสแม็คโครมาค่ะ นี่ค่ะ ตุนไว้อย่างตุนเสบียงไว้เพียบ ก็มีมาม่าไวไว ไวไวต้มยำกุ้งไวไวโบราณ ไวไวโบราณ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟห่อเล็กมีแล้วนะ เย็นตาโฟห่อเล็ก แล้วก็เส้นหมี่ขาวหมูสับน้ำใส แล้วก็มีเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้นี่ อันนี้เป็ดพะโล้ อันนี้หมูสับ อันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้ง น้ำข้นน้ำใส แล้วก็มีผงชูรสรสดี น้ำตาลปี๊บ ซื้อมาหลายวันแล้ว น้ำมันพืช อะไรนะ วุ้นเส้น แป้งทอดกรอบ เอาไว้เผื่อทอดอะไร อยากกินอะไรกรอบๆ อันนี้พริกไทยป่น เนี่ย ยี่ห้อนี้กินดี ใช้ดี ห่อหนึ่งไม่กี่บาทด้วย ไม่แพงด้วย ในโลตัสอะ แล้วก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง แล้วก็ปลาทูน่าในน้ำเกลือ ปลาทูน่าในน้ำแร่ กะทิกล่อง เผื่อเอาไว้แกง ไว้ทำขนม น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีขนมค่ะ ขนมยูโร ยูโรคัสตาร์ด อันนี้ยูโรคัสตาร์ด อันนี้เป็นเบงเบง เบงเบง ซื้อ2แถม1 ซื้อ2แถม1นะ เบงเบง ฮานามิ ทวิต ทวิตอะไรนะ ทวิตโต้ ทวิตโก้ คอนเน่ เล แล้วก็อะไรอ่ะ ไอ้ขนมดำๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย
ช็อกโกพาย
ช็อกโก้พัน ช็อกโกพาย แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็อะไรอ่ะ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ก็มีนม นมดัชมิล นมดัชมิล นมแลคตาซอย นมไวตามิล โอวัลติน ก็เรียงในตู้เย็นอย่างดี แล้วก็มีของสดด้วย มีไก่ มีเป็ด มีปีกเป็ดกลาง แล้วก็เนื้อเป็ดบดที่พร้อมเอามาผัดกะเพราหรือว่าจะเอามาลาบอะไรแบบนี้ มีไก่เป็นตัวตัว แล้วก็มีนมอีก นมก็ซื้อมาเยอะเลย มีแลคตาซอย ดีน่า ดีน่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ดีน่าข้าวโพด ดีน่ารวงข้าว ดัชมิล ดีน่างาดำ โอวัลติน โอวัลติน ไวตามิล ซื้อมาไว้ตุนไว้ค่ะ เนี่ย1 เดือน ของกินตุนไว้เพียบเลย เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน ซื้อของแมคโครโลตัส เยอะมากๆ